นี่คือหุ่นยนต์เดินตามเส้น แต่มันไม่ใช่หุ่นยนต์เดินตามเส้นธรรมดานะสิ หุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถผ่านได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสะพานที่เขาว่ากันว่าขึ้นยาก หรือเป็นอุปสรรคที่ขวางก็สามารถหลบได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูวิธีการและหลักการทำงานกันเลย ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าไอเดียนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ไอเดียนี้เกิดจากการแข่งขันในช่วงมัธยมของผม ผมก็เลยลองคิดนอกกรอบบ้าง ถ้าเรากับหุ่นยนต์ร่วมมือกันก็สามารถเอาชนะหุ่นยนต์ตัวอื่นได้ แต่แน่นอนว่ามันผิดกฎสนามแข่ง แต่ถ้าเราไม่ได้ลงแข่งมันก็ไม่ผิดกฎนะสิ ผมก็เลยคิดทำหุ่นยนต์นี้เพื่อที่จะไปสู้กับน้องๆที่โรงเรียน อย่างแรกเราลองไปดูหลักการทำงานง่ายๆของหุ่นยนต์กันก่อนดีกว่า ต้องรู้ก่อนว่าหุ่นยนต์สามารถรู้ตำแหน่งของมันเองได้ยังไง หุ่นยนต์จะใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดทั้งหมด แปด ตัวในการระบุตำแหน่ง เราจะกำหนดค่าให้เซ็นเซอร์แต่ละตัวเป็นดังนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าเส้นอยู่ค่อมระหว่างเซ็นเซอร์ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน แสดงว่าหุ่นยนต์นั้นกำลังอยู่ทางซ้าย ในทางกลับกัน ถ้าเส้นอยู่ค่อมระหว่าง ห้าพัน ถึง หกพัน แสดงว่าหุ่นยนต์อยู่ทางขวา ทีนี้หุ่นยนต์ก็สามารถรู้ตำแหน่งของตัวมันเองได้แล้ว แล้วเราจะใช้อะไรมาควบคุมมันล่ะ ซึ่งหลักการที่เราจะใช้ควบคุมมันก็คือ พี ไอ ดี Controller ซึ่งเราจะยังไม่สอนในคลิปนี้ ถ้าอยากให้สอนก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวทำคลิปสอนให้ แต่เราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพให้หุ่นยนต์ของเรา เราเลยเสริมระบบควบคุม ไอ อาร์ Remote มา ซึ่งมันสามารถทำให้รถกระป๋องธรรมดา กลายเป็นรถเทสลาได้ ทีนี้คุณก็จะไม่ต้องกังวลว่าคุณจะขับเร็วแค่ไหนแล้วชนใคร เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปที่ห้องหุ่นยนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน และแน่นอนว่าการทำอะไรบางอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ตอนนี้ผมก็ได้เจอปัญหานะครับ ก็คือแผ่นฐานรองปริ้นนะครับ ก็ได้มีรอยขีดข่วนนะครับ ก็ทำให้ผมไม่สามารถใช้เครื่องปริ้น ทรี ดี เครื่องนี้ได้แล้วนะครับผม ผมจึงต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผม ผมก็เลยไปใช้ laser cut แทนนะครับผม แผนที่วางมาที่บ้านนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผม เลยทำให้โครงหุ่นนะครับ ไม่สามารถมีต้นแบบเหมือนกับโครงหุ่นที่ผมออกแบบมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงนะ นี่นะครับผม ผมก็ได้ไปปริ้นฐานอะคริลิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งอาวุธที่ผมจะใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ แทนตัวล็อกมอเตอร์ของผมนะครับ ก็คือปืนกาวนะครับผม ปืนกาวนี่ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่าทั้งเหนียวทั้งหนึบนะครับผม เอาไว้เชื่อมต่อหุ่นยนต์ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทดสอบโค้ดและเขียนโค้ดแก้โค้ดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาไปเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ ในการทดสอบนะครับผม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนทดสอบกันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคน วันนี้ก็อยู่มาทั้งวันเลย ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงเรียบร้อยละ ก็ได้เวลากลับบ้านของเราละ ก็ในวันนี้ก็ทำถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ตามแบบ แล้วก็มีข้อผิดพลาดเยอะก็ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกมากันได้ โอเคไหม ไว้เจอกันนะครับผม